สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล้วยเบรกแตกเคลือบเนยนะคะ ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้ำ 2,000 ml นะคะ ละลายกับเกลือ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใช้กล้วยเบา 2 หวีนะคะนำมาปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ แถวๆบ้านเขาจะเรียกกล้วยไข่เบานะคะ ลักษณะเปลือกเขาจะเขียวนะคะ แต่ด้านในกล้วยเขากำลังจะสุกค่ะ ก็จะออกเป็นสุกห่ามๆนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพื่อจะล้างยางของกล้วยออกนะคะ ส่วนกล้วยนะคะก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ครัวอร่อยจังจะนำกล้วยไปสไลด์นะคะ ให้เป็นชิ้นบางๆค่ะ ส่วนมีดสไลด์นะคะ อาจจะมีอายุการใช้งานนานนะคะ มีดสไลด์ก็สามารถปรับระดับความหนาความบางของแผ่นกล้วยได้เลยนะคะ หาซื้อตามตลาดทั่วไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสไลด์กล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปปิดด้วยถุงค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงหรือว่า 1 คืนนะคะ เราก็ปิดกล้วยผ่านมา 1 คืนแล้วนะคะ ความชื้นของกล้วยก็จะลดลงค่ะ ก็ให้เราแกะกล้วยที่ติดกันออกเป็นแผ่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทอดค่ะ น้ำมันเราจะใช้อยู่ที่ 1 ลิตรนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ลดลงมาเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็แกะแผ่นกล้วยนะคะ ลงทอดเลยค่ะ แกะเป็นแผ่นๆลงทอดแบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันตอนเวลาเราทอดนะคะ แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ คนแบบนี้ค่ะ ให้กล้วยเขามีความสุกกรอบเท่าๆกันนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนเขามีความเหลืองขึ้นนิดๆนะคะ พอเราทอดผ่านมาได้สักพักแล้วนะคะ กล้วยเขาก็สุกกรอบแล้วค่ะ ตักพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราจะนำไปพักใส่กระด้งไว้ค่ะ ก็จะได้กล้วยเบรกแตกประมาณนี้นะคะ เวลาเขาเย็นสีเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมเนยหวานนะคะ น้ำเปล่า 100 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว 300 กรัมนะคะ ใส่เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เนยตามลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนทุกอย่างละลายดีนะคะ พอเรากวนน้ำตาลและก็เนยละลายดีแล้วนะคะ เราจะนำไปแช่ใส่กะละมังค่ะ เพื่อจะคลายความร้อนของน้ำเชื่อมนะคะ เขาจะได้มีความเย็นตัวเร็วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดรอบ 2 กันนะคะ ส่วนน้ำมันพืชจะใช้ขวดใหม่เลยนะคะ 1 ลิตรค่ะ แล้วก็นำกล้วยที่เราทอดนะคะ มาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะนำน้ำเชื่อมมาราดลงนะคะ 2 ทัพพีค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ให้นำกล้วยลงทอดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความเร็วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้สังเกตดูนะคะ ถ้านำกล้วยลงทอดแล้วน้ำมันเขาไม่ฟูขึ้นแล้วนะคะ ให้รีบตักกล้วยขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลไหม้หรือว่ากล้วยไหม้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะนำไปพักใส่กระด้งไว้ค่ะ และก็ให้ใช้อุปกรณ์ที่สะดวกนะคะ เขี่ยกล้วยออกจากกันค่ะ ที่เขาติดกันนะคะ เขาจะมีความเหนียวของน้ำตาลค่ะ เขี่ยเขี่ยออกให้เขากระจายออกนะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็นตัวค่ะ พอเขาเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ความกรอบเขากรอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยเบรกแตกเคลือบเนยสูตรครัวอร่อยจังค่ะ ทุกคนสามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปลองทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ ใครที่มีกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยไข่ก็สามารถนำมาทำได้เลยค่ะ หรือจะนำสูตรนี้นะคะ ไปสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กรอบมากๆเลยค่ะ